ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นขอขอบคุณมากนะคะ ที่ ทุกท่าน สละเวลาเข้ามาดู ช่อง YouTube ของคุณครูน้ำใจนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะ คุณครูก็พยายามที่จะสรรหาต้นไม้ สวยๆมาให้ชมกันนะคะ ก็ ที่บ้านก็ปลูกเยอะแล้ว บอนสีก็เยอะแล้ว ต้นไม้อื่นก็เยอะแล้ว จน เต็มเนื้อที่แล้วค่ะ นะคะ ก็คงจะแปลกใจนะว่าทำไมคุณครูมานั่งบ้านใครเนี่ย คุณครูมานั่งบ้านใคร คุณครูว่างแล้วเหรอ ว่างแล้วค่ะตอนนี้ เมื่อเช้านี้สอนพิเศษเด็กไป อืม สองชั่วโมง แล้วตอนนี้เด็กเขากลับไปทานข้าวที่บ้าน เดี๋ยวเขาจะมาเรียนบ่ายโมง ครูก็ เห็น เพื่อนบ้านนะคะ เขาขับรถมา บ้านหลังนี้ค่ะ น้องเขาไม่ได้อยู่ประจำ เขาเพิ่งมารีโนเวท เขาซื้อบ้านใหม่ แล้วก็รีโนเวทบ้าน ให้ดูดีขึ้นนะคะ บ้านเก่ามันก็ทรุดใช่ไหมคะ เขาก็มา ซ่อมแซมบ้านเขา ก็เห็นน้องเข้ามาเปิดประตู ก็เลยเข้ามาทักทายมาคุยกับน้องเขา แล้วน้องเขาก็เชิญให้มาดูสวน สวนหย่อม เขาบอกว่าเขาจะทำตาม ทำตามพี่นั่นแหละ <laughs> ทำสวนหย่อมริมรั้วค่ะ ก็บอกเออดีก็ทำเหมือนเหมือนกันเนาะ เราก็ จะได้ เรียนแบบกัน ทำไปด้วยกัน เวลามานั่งคุยกันก็เพลินดีได้ดูต้นไม้ไปด้วย นะคะ ซึ่งก็ของบ้านน้องแป๊วก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ คุณครูก็ทำให้ดูหลายคลิปเลยนะ บ้านน้องแป๊วอะค่ะ ส่วนบ้านนี้ก็คือบ้านน้องโรส เจ้าของบ้านชื่อ ชื่อน้องโรสค่ะ น้องโรสเขาทำงานเกี่ยวกับ อะไรเป็นผู้จัดการ โรงงานของญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้ยินเสียงหัวเราะอยู่ในบ้านนะคะ พอดีเขา คุยกับ คุยกับน้อง เพื่อนบ้านนะคะ คุยกับน้องเพื่อนบ้านอยู่ ก็เลย <laughs> น้องก็บอก พี่ไปถ่ายเลย ไปถ่ายทำเลย พี่ชอบต้นไม้ต้นไหน ครูก็เลย <laughs> ถือโอกาสมานั่งคุย กับ ทุกๆคนก่อนนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลา สองห้าหกห้า นะคะ วันเสาร์ เห็นสีเสื้อครูก็เออเออ วันเสาร์วันเสาร์ จะดูต้นอะไรดี ครูกำลังมองอยู่นี่ว่าเราจะดูต้นอะไรดี นะคะน้องก็ปลูกไว้เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งคุณครูก็รู้จักชื่อมั่งไม่รู้จักชื่อมั่ง เดี๋ยวต้นไหนที่ครูไม่รู้จักชื่อ เดี๋ยวครูจะ อ บอกทีหลังนะคะคุณครูจะบอกทีหลังนะ เราก็มาดูต้นที่เรารู้จักกันก่อนว่าเขาจะมีต้นไหนที่เหมือนครูบ้าง <laughs> ไปดูกันเลยค่ะ มุมนี้นะคะ มุมนี้ ดูสูงหน่อยมุมนี้ข้างบนนี้น้องก็จะปลูก เอ่อเขาจะลงกล้วยไม้นะคะ เขาจะลงกล้วยไม้ตอนนี้ก็มารอเอากระถางมารอไว้เยอะเลย นะคะเดี๋ยวอีกหน่อยมีดอกเราก็จะมาอัปเดตดอกกล้วยไม้กันนะคะ อ่าตามลงมานะคะ อันนี้คุณครูต้องย่อตัวนั่งถ่ายวิดีโอนะคะ นี่ นี่มาแล้ว มาแล้ว บอนสี นะคะนี่ต้องเป็นนางไหมแน่เลย เนี่ยบอนสี น้องก็ปลูกไว้สองต้นในกระถางเดียวกันเนี่ยค่ะ เขาลงกระถางไว้นะคะ น้องก็มีบอนอยู่ต้นหนึ่ง ดีใจมีคนชอบบอนเหมือนเรา <laughs> แต่ต้นนี้นะ ต้นนี้คล้ายๆกับเอ่อ อะไรนะเจ้ากรุงเดนมาร์กไหม เนี่ยต้นนี้ค่ะนะ เจ้ากรุงเดนมาร์กไหมคะเนี่ย คล้ายๆกับของครูที่บ้าน เนาะ คล้ายเจ้ากรุงเดนมาร์กแต่อันนี้รู้เลยว่าเป็น นางไหม เนาะ นางไหม นะคะ เอ่อต้นนี้ ต้นนี้อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ที่เขาจะเขาจะ พันขึ้นไปเนี่ยพันกับเสาขึ้นไปเนี่ยนะคะ คล้ายๆพวกเอ่อออมเนาะตระกูลออมนะคะ เนี่ยตระกูลออมเนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่ะ ใบน่ารักเชียว กระถางเขาก็น่ารัก ลมแรงเย็นสบายเลย บ้านนี้ลมดีจริงๆเลย น่านอนน่าเอาเปล น่านอนเปลเอาเปลมาขึงเนาะ บ้านน้องโรส เขาร่มรื่นนะคะเขามีที่กว้างกว่าบ้านครูเพราะว่าน้องเขาซื้อบ้านติดกับ เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าสุดซอยอะค่ะเป็นบ้านที่อยู่สุดซอยจะมีเนื้อที่เพิ่มเพราะฉะนั้นราคาของบ้านหลังนี้จึงแพงกว่าบ้านของครู นะคะ หลังนี้ก็ต้อง เออเกือบเกือบสามล้านนะคะ แต่ของครูก็ ไม่ถึงนะคะถูกกว่าของเขา น้องก็เพิ่งมาลงใหม่นะคะ ลงใหม่ อันนี้อันนี้บ้านครูมีแต่ครูก็ไม่รู้จักชื่อเดี๋ยวต้องถามน้องเขา น้องเขามีบอนข้างในอีก นะคะแต่ยังไม่สวยยังไม่โต น้องเขาจะปลูก ปลูก เป็นกระถางกระถางนะคะ ง่ายต่อการ ยกนะคะ ต้นนี้ อันนี้ก็งามเนาะก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน อันนี้งามไหม อันนี้ก็สวยนะ ต้นนี้ก็สวย เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครูไม่รู้จักชื่อเลย แต่ให้ชมความสวยของธรรมชาติของต้นไม้ นะคะให้ชมความสวย ว่าใบเขาสวยนะคะ ใบเขาสวยครูรู้แต่บอน บอนสี นะ เนี่ยรู้แต่บอนสี <laughs> ก็ปลูกไว้เยอะ เนี่ยต้นแบบนี้คุณครูไม่รู้จักชื่อเลย ไม่รู้จักชื่อเลยแป๊ว ไหนมาบอกสักชื่อสองชื่อสิ วาย รถว่างหรือยังเจ้าของบ้านว่างหรือยัง ทำอะไรทำอะไร <laughs> เจ้าของบ้านเขาก็ยุ่งอยู่เขาก็ เขาก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะมาบอกเราได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้คุณครูถามเขาทีหลังเนาะว่าต้นนี้คืออะไรอะไรเดี๋ยวครูพิมพ์บอกไปนะคะ แต่ท่านผู้ชมนะคะเพื่อนๆก็อาจจะรู้แล้วว่าคืออะไรเนาะ คือต้นอะไรบ้าง ใครที่รู้จักก็คงจะจะบอกกันบอกตัวเองได้ว่าคือต้นอะไรนะคะ เออน้องเขาก็เพิ่งลงกระถาง อันนี้นี่นี่สิสวย เนี่ย อันนี้ นี่เนาะ อันนี้ก็สวยเนาะเนี่ย อันนี้ก็สวย สวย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  ครูชอบไปหมดอะ ใบเขียวก็ชอบใบด่างก็ชอบ นะคะ ใบแบบนี้ก็ชอบ <laughs> ชอบไปหมดชอบไปหมด นะคะ ชอบไปหมด ใบแบบนี้ก็ชอบเนี่ย และแบบนี้ก็ชอบค่ะ นะคะ เจอบอน เจอบอนสีถูกใจ นะคะ ที่เหมือนกับของเรา นะคะ น้องเขาก็จะปลูกลงกระถาง สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายเนาะ ก็ดีไปอีกอย่าง นะคะเดี๋ยวเราดูใน ภาพไกลๆนะคะคุณครูมานั่งบน โต๊ะไม้ไม้หินอ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะดูในภาพไกลๆกันนะคะ นี่ค่ะลักษณะการจัดของน้องเขาจะจัดแบบนี้แหละค่ะ จัดแบบนี้ค่ะ นะคะใส่กระถาง จัดแบบนี้นี่คือแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังมีอีกหลายมุม เนาะ เดี๋ยววันหลังครูมาถ่ายให้ดูอีก นะคะ <laughs> คุยกันค่ะ เสาร์นี้ก็เป็นเสาร์ที่สบายๆเนาะ เป็นเสาร์ที่สบายๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คุยกัน เหตุการณ์ทั่วๆไปเนาะ ตอนนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะคะ หลายคนก็อาจจะไป ทำบุญ นะคะ ทำบุญ ต่างจังหวัดมั่ง ในจังหวัดตัวเองบ้างนะคะ แต่ก็ ที่สงสารที่สุดก็คือ จังหวัดอุบลเนาะ น้ำยังท่วมไม่ลดเลยเนี่ยทำไงดี อยากช่วยเหลือเขาจังเลย ส่งใจไปก็แล้วกันเราทำอะไรไม่ได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ